เมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีดังกล่าวจัดขึ้นณศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหน่วยงานราชการทหารและประชาชนในพื้นที่ร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยมุ่งมั่นสนับสนุนกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติอย่างต่อเนื่องเพื่อสืบสานความเป็นปึกแผ่นแห่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชาตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่